Minecraft นะครับผม ผมก็ได้วงรอบบ้านตนเองนะครับ แล้วผมก็ไปดูดน้ำแช่น้ำจะได้สบายๆนะครับผม แล้วผมก็ได้เดินไปหาไอ้หมูเนี่ย ตีมันตี2ครั้งไม่ตาย3ครั้งไม่ตาย มันอึดขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน แล้วผมก็ได้กลับบ้านไป เอาไอ้เนื้อเนี่ยไปเก็บในกล่องนะครับผม เก็บในกล่องนะครับ ของผมก็มีเยอะแล้วครับ แต่อันนี้ ไฟพื้นที่ผมมันเต็มครับผม ผมก็เลยไม่ได้อัดไว้ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้หาอยู่นะครับ จะเอาตีอะไรดี ผมก็ได้คิดออกว่าผมจะเอาดินเนี่ยไปสร้างบ้านต่อนะครับผม ผมได้ขุดมาเล็กน้อยนะครับผม ขุดมาต่อเติมบ้านนะครับผม ต่อเติมแบบอันที่มันว่างๆนะครับ ผมก็ได้ต่อไปเลยครับจนบล็อกผมหมดเลย แล้วผมก็ได้ติดกับไอ้ทรายนี่ ต่อไปครับ ต่อไป นี่ครับบล็อกหมด ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ ผมก็ได้ เดินไปขุดดินนะครับ ขุดดินนะ ขุดดินไปเรื่อยๆ ขุดดินหาไอ้ ดินเนี่ย ไปหาสร้างบ้านให้บ้านใหญ่กว่าเดิมนะครับผม พอผมได้ดินนี่นะครับผมก็เลือกได้ว่าเอาไปเก็บในกล่องดีกว่านะครับผม เผื่อเราไม่มีดินค่อยมาเอามา ค่อยมาเอาที่ กล่องนี่นะครับผม นี่แหละครับ ผมก็เลยเก็บแล้วผมก็หาเอามีดนะครับ แล้วผมก็ได้ โฆษณา หลังจากโฆษณามาแล้วผมก็ได้เดินออกไป จากบ้าน ผมไม่ได้จากนะครับผมไปหาไอ้พวกแกะเนี่ย ผมจะได้ไอ้ ที่นอนมานอนนะครับผมนอนแบบสบายๆนะครับผม ผมก็ได้เดินตรงไปเลยฮะ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ขนาดผมเปิดแสงสุดเลยนะครับผม มันยังมืดนะครับ ผมก็เลยเดินตรงไปหาไอ้แกะตรงนู่นน่ะ ทุกคนเห็นแกะไหม แกะ เอ้ยนี่ไม่ใช่แกะนี่มันมีไก่ เอ้ย นั่นแหละไก่ ผมก็ได้กินเลยครับผม กินเลย แล้วผมก็ได้ตรงไปน่ะ ตรงเลยครับ ผมเห็นแกะแล้ว2ตัว ผมเลยรีบวิ่งไปเลยนะครับผม รีบวิ่งไปเลย ก่อนจะซอมบี้มันจะมาออกอาละวาดนะครับผม ผมเลยตรงไปเลย ไอ้แกะ2ตัวนั้นมันต้องเป็นของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ผมก็ได้เดินไปตีแกะนะครับ ตีก่อนตัวหนึ่ง ตามด้วยอีกตัวหนึ่งมัน แล้วผมก็ได้เดินไปบ้านเลยนะครับผม ผมกลัวซอมบี้มาก ซอมบี้หรือ creeper หรือไอ้ธนูก็ได้ ก็ช่างเถอะครับ ผมกลัวมากๆเลย ผมกลัวมันฟันผมตาย เฮ้ยไม่ตายหรอกผมมีมีดแล้วผมก็ได้กลับไปบ้านแล้วไป คราฟนะครับคราฟเตียงผมบอกเลยครับผมเล่น Minecraft ไม่เป็นนะครับผมเล่นเป็นแหละแต่ผมคราฟของไม่เป็นนะครับเอาชีวิตรอดไม่เป็นด้วย ผมมาทำ EP แรกนะครับ ผมก็ได้กลับมาที่บ้านปิดประตูไว้เลยเผื่อมันมีแขกไม่ได้รับเชิญมา ผมก็ได้เอาไม้ เอาขนแกะมานะครับ แล้วผมก็ได้ไปที่คราฟ ผมก็งงเฮ้ยทำไมมันไม่มีที่นอนให้แลก ผมไม่ได้ กดเข้าไปมันต้องการนี้เหรอแล้วนี่มันมาจากไหน ผมก็เลยงงอยู่นานแล้วผมก็ กดไอ้ แล้วผมก็ได้แลกไอ้สีขาวๆอันนั้นมาแลกมาปุ๊บนี่ไงเตียงนอน แล้วผมไปกดอะไร นะครับเตียงนอน เรียบร้อยไปแล้วผมก็ได้ดีใจมากๆเลยตอนนั้นผมก็ได้นอน ไปนะครับผม นอนตื่นมาแบบโคตรจะเร็วนะครับผมโคตรชอบเลย นะครับ ผมก็ได้หยิบเอา ตอนนี้ผมลืมว่าผมต้องเอาไอ้ของพวกนี้ไปเก็บด้วยไหม ผมก็ได้นึกได้ว่าไปเก็บดีกว่าเผื่อ อันนั้นนะครับเผื่อมันมีซอมบี้มาตีผมนะครับ ผมก็ได้เอาไปเก็บนะ ผมก็พากไม่ไหวแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ